สบายดีพี่น้อง หมดสุผู้สุคนเด้อ มากินตำบักหุ่งนำกันพี่น้อง นี่ก็กินตำบักหุ่งพี่น้อง เขียบหมู นี่ก็ลวกซี้นมาแต่เฮือนอ้นพี่น้อง แจ่วเพี้ย มา มา มา
สบาย
สบายดีพี่น้อง มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เขาอันอ้นกับอีแม่เพิ่นกินแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นกินนี่แหละ <laughs> กินลวกซี้น ซื้อตำบักหุ่งมากินเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ
ๆ ข้าวเที่ยง 2 โมงคือเก่าพี่น้อง <laughs> ลืมกินเลย
แมงวัน มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาใกล้ๆนะพี่น้องเนาะ จะได้เห็น
ของทอด ของทอด ตำบักหุ่งทอดพี่น้อง
ซื้อบ่อนอันคือบ่
ตักแบ่ง
ทางเขาสวรรค์พุ้น ก็เดี๋ยวซื้อหั่นแหละ มันซื้อตำ มันซื้อข้าว
บ่ฮู้เด้ เคยไปซื้อหั่น
บ่
เอาหั่นตัวซื้อก็ตำมันนะ ตำกล้วยตำหยังอันนี้
ก็
ข้าวหม่องหนึ่ง <laughs> ตำหม่องหนึ่ง
ตำบักหุ่ง
คนมันฮ้อนเนาะ
แดดออกแล้วก็ไปขุดนั่นล่ะพี่น้อง คานลุ่ม
เออ
หายกันนะ ก็
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
มาเด้อ เอฟซี มาทุกคนทุกคน
แม่ป้านำเด้อกินข้าว ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง 2 โมง เรื่องเนาะ คือกินแบบนี้แหละ ยามเช้ากิน บอกกาแฟกินอะไรกินแล้วไปพี่น้อง
เอาอ้นให้กันหน้าแม่จีดเพิ่นก็กินอันนี้แหละ ลวกซี้นนี่แหละพี่น้อง แจ่วเพี้ย บอกเอาไป
เอ้ย ขอโทษพี่น้อง มันก็จมหาวะ จมฟันเนาะ
เกือบหมู
กรอบครับแล้ว ถ้ามีแจ่วเพี้ยประมาณนี้แหละ
ก่อนจะไปค้นนะหาเจ้า
คุณบอก
คนบล็อก
คนตามเมียนตามเมียนตามมานะ
คนจะหล่อคืนเดียว ห้องละเช้า ห้องละเช้าก้อนบ่เดียวดอก
เขาอยากให้เจ้าแบบนี้จับเนื้อซองเหงา พอมันบางเขายังบอกก่อนมันบางไง คู่ง่าย บอกคู่ง่าย มันคือลิ้นจี่ ถ้าจะรอดมันเต็งกันลายมันแตก
ต่างออกกำลังกายเนาะ
ย่างเอาคนจะรอดไม่ได้พี่น้องมันแบบเต็งกันแล้วมันหนักเหนียวอยู่ไปมันตามนั้น มันแตกมันบางพี่น้อง เพราะง่าย มันคือลิ้นจี่ แตกไว้เลย
แดดอ่อนจังน้อยพี่น้อง เห็ดเฮือนตัวเองเนาะ นักเขาจ้ะแดดอดเนาะ
พออยู่พี่น้อง มื้อนี้ได้ซ้ำนี้มื้อหน้าก็ได้ซ้ำ ตื่มเรื่อยๆเฮ็ดเรื่อยๆไปเรื่อย
แมงวัน
เกี่ยวเพี้ย
ก็ซึ่งอ่ะ
มันหิวข้าวแห้ง
อยู่เขาแห้ง บ่เต้เป็นคนอะไรแพ้ยาสีฟันเด้อพี่น้องเด้อ
มา
ยาสีฟันคอลเกตบอก
มันแบบเอาทูไปแล้วมันเปื่อยมันเปื่อยแบบ
เป็นคนแพ้อะไรมัน ปกติเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วก็คันแปรงฟันแหละสิกินแบบประเภทเผ็ดนี่บ่ได้สิแสบปากพี่น้องคล้ายๆคือแบบฮ้อนในปากโป่งปากเปื่อยแบบนี้นะ
แบบ
แสบแบบนั้นเลยพี่น้อง
แสบจ้าเขา คล้ายคือแบบเกลือเขาถอกใส่นะ
อืม
กินเผ็ดได้เรื่องกินได้กินได้แต่ว่าเวลาตู้แบบอนามัยแบบ พื้นแถวพี่น้อง
คนสิซื้ออันอ่อนๆมาให้เจ้าเอาบ่เอาอันแข็ง
มันจะเป็นยาตู้แขวนำ
นะ
ผมโหกันเริ่มเป็นส่ง ของใดนี่พี่น้อง แต่พี่ก็เป็น
ชอบน้อง โอ้ กินแล้วแล้วไปเป็นกรรมกร ไปเป็นกรรมกรในกาหน้าพี่น้อง อ้นน่ะบ่ได้ทาหยังเลย หน้าบ่ได้แต่งเลย แต่งไปก็เหื่อออกเสร็จแล้วก็
จากกรรมกรก็สิเฮียนพี่น้อง เฮียนว่ากาหน้าเลย
แม่น เฮียนแล้วก็เป็นเอง
เพิ่นสอนอยู่ มื้อเช้านี่สอนจับอันระดับน้ำ ระดับเสา ระดับหยัง ก็พอเข้าใจอยู่เนาะ เฮียนนำ เป็นลูกน้องก่อน <laughs> ได้ครับ คือเขาเว้าเลย ตัวใดเฮาบ่เข้าใจสิลองถามพี่น้อง ศึกษาไปนำ
แม่นพี่น้อง มันบ่ได้เรื่องการก่อสร้างบ่าวเต้ แต่ว่าเรื่องดึงฟืนดึงไฟบ่แบบนั้นสิเป็นอยู่พี่น้อง
เข้าใจอยู่พี่น้อง
สิเข้าใจอยู่ เฮ็ดเป็นอยู่
เพราะเฮาได้อยู่กับมันช่วงหนึ่งก็ไปเฮ็ดเวียกกับหมู่พี่น้อง ศึกษานำกัน พอหมู่เพิ่นเป็นแล้วเพิ่นบอก ตัวนี้แม่ ตัวเฮ็ดตัวนี้เด้อ จับตัวนี้เด้อ ตัวบวก ตัวลบ เข้าไปทัน เข้าใจแนวนี้พี่น้อง สายแดงเป็นสายบวก คือเมียนบ่ ศึกษานำพี่น้อง
แตกต่างพี่น้องเอ้ย เอื้อยก็น่าเป็นเรื่องการดีด เป็นเฮือนเฮ็ดซานแบบนี้ บ่าวเต้ผัดเรื่องไฟแบบนี้พี่น้อง เข้าฟืนเข้าไฟก็มีแต่ให้เพิ่นนี่แหละ เข้าฟืนเข้าไฟเฮือนกับเพิ่นกับหมู่เพิ่นนั่นล่ะ
ทีมงาน
หาหมู่ทีมงานหมู่เพิ่นหั่น
เอาไปฮับเวียกกันนำกันพี่น้อง เพิ่นก็สิซอยบ่ แต่ว่าประเภทไฟประเภทหยังซอยกันบ่ เป็นหมู่แบบนี้พี่น้อง เพิ่งพากันเนี่ย เฮ็ดปูนเพิ่นก็บ่เป็นพี่น้อง เพิ่นเป็นแต่ประเภทไฟประเภทนี้ ได้อย่างเสียอย่างพี่น้อง บางอย่างได้ บางอย่างบ่ได้ มาเรื่อยพี่น้อง แจ่วเพี้ยประมาณ ประเภทแจ่วเพี้ยแมงวันหลายพี่น้อง
แมงวันหลาย มีดิบนำเลยค่ะ
ดิบบ่
แม่นแล้วลวก
กินสุกแหละ ดิบหลายเลย
แมงวันหลายแมงวัน มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่ง ลวกซี้นแซ่บๆ พี่น้อง แคบหมู กินนำกันพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาสองคนเลยจ้า
สบายดีพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์นะจ้าพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดี